ดีจ้ะตัวเองเรามาเจอกันอีกทีนะครับเพื่อนๆวันนี้อาน่าจะมาสอนเพื่อนๆคำ basic basic แบบง่ายๆให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับว่าเวลาเราเจอเพื่อนๆหรือว่าเจอญาติพี่น้องชาวอาหรับเราอยากจะถามเขาว่าสุขภาพดีไหมเราจะถามเป็นภาษาอาหรับยังไงนะครับโอเคเรามาชมกันดูนะครับว่าผมจะพูดยังไงเป็นภาษาอาหรับนะครับมาฟังกันช้าๆแล้วกันนะครับโอเคมาเริ่มกัน كيف صحتك كيف صحتك كيف صحتك แปลว่าสุขภาพคุณเป็นไงบ้างโอเคเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างว่าให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับว่าเขาพูดกันยังไงอีกนะครับเรามาถามน้องๆน่ารักน่ารักทีละคนนะครับ كيف صحتك
Alhamdulillah.
كيف صحتك
Alhamdulillah.
เห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเรามาเจอกันแล้วก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับบาย
บ๊ายบาย
โอเค